ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้กับผม YesterdayFall กับเกม Hearts of Iron 4 อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานถึง 3 เดือน กลับมาพบกับหน้าตาที่คุ้นเคยกัน ตั้งแต่ คนนี้ใครวะจำไม่ได้ ในเมื่อ Hearts of Iron 4 เนี่ยผมเล่นมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ผมยังเล่นตัวของประเทศหลักไม่ครบทุกประเทศเลย ผมก็กะว่าจะกลับมาเล่น ก็จะกลับมาเล่นเอาให้ครบทุกประเทศหลัก แล้วก็เอา achievement ที่มีระหว่างทางไปด้วย เลยว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเอากันในของตัว อิตาลี อิตาลีเนี่ยเราก็มี achievement อยู่แบบ2ตัวถ้าไม่ผิดนะ อันหนึ่งก็คือต้องทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ลอสแองเจลิส <laughs> ดูเข็ม แล้วก็อันที่สอง อ่ะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้ ในอิตาลีเป็นการ สร้างทางรถไฟเต็ม max ทุกรัฐของเรา อันนี้ง่ายง่าย ก็เป้าหมายหลักของเราก็คือเราก็ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ตัวของลอสแองเจลิส ยากทั่วไป Iron Man Mode แล้วก็เพื่อความสนุกสนานในชีวิต เราก็จะตั้งชื่อ มัมมาเมีย อิตาลีดินแดนรองเท้าบูทแห่งพิซซ่าและสปาเกตตี้ หิว เราก็เริ่มมาแล้วก็ ผมเช็คขอเช็คโฟกัสหนึ่งนะ ผมไม่ได้เล่นนานขอดูหนึ่ง โอเค เริ่มมาเนี่ยเราก็อยู่ในสงครามกับเอธิโอเปียทำให้เราก็ต้องไปสู้กับเอธิโอเปียเสร็จก่อนด้วยด้านล่างนี้ เราก็จัดกองทัพเลย ไปให้กลุ่มนี้กับเมสเซ่แล้วก็ให้จอมพลสักคน ไป วิจัยเราก็จะทำการวิจัยในพื้นฐานแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้ แล้วก็ ก่อสร้าง ตามด้วย การวิจัยอิเล็กทรอนิกส์ อันที่4เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรดีระหว่างปืนเล็กกับรถถังเบา แต่ว่าผมคิดว่า ระยะยาวเราน่าจะเอารถถังเบานะแต่ว่าเอานี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน โรงงานเราก็จะสร้างตัวของโรงงานทหารไม่ปิดไป เราจะสร้างในส่วนของโรงงานทหารตรงนี้สัก2โรง แล้วก็ มันจะมีโฟกัสอันนึงเนี่ยที่เริ่มมาตัวของโลจิสติกในสงครามเอธิโอเปีย คือโฟกัสตัวนี้เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือในพื้นที่ แอฟริกาเขาแอฟริกาตรงนี้เราได้ แต่ว่าถ้าเกิดเช็คดีๆเนี่ยโฟกัสอ่ะมันจะบายพาสทันทีถ้าเกิดเราไม่ได้คุมพื้นที่ในอิริเทียกับโซมาลีแลนด์ ซึ่งเราก็สามารถปล่อย2พื้นที่นี้ได้มั้งนะ เราจะ แบบนี้ อิริเทรียนี่ ปล่อยเป็นหุ่นเชิด แล้วก็โซมาลีแลนด์ ปล่อยเป็นหุ่นเชิด แค่นี้เราก็จะสามารถบายพาสตรงนี้ได้ เยี่ยมเพื่อไปเอาตัวของโรงงาน แผนสูงหัวสูงจริงๆเลยเราก็สู้ตามปกติตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็ผมจะลองไมโครนี้ดูนิดหนึ่งเครื่องบินทุกลำของเราเนี่ยเราก็จะส่งไปช่วยใน เอธิโอเปีย ลืมไปพวกของเรือเนี่ยผมไม่น่าจะไม่ต้องใช้นะเพราะพวกนี้ เพราะผมมีแผนอยู่หลังจากที่ดูเมื่อกี้ ก็เก็บไปเฉพาะเรือดำน้ำอย่างเดียวสร้างไว้สัก infantry ลำ แล้วก็ที่เหลือสร้างตัวของเรือขนส่ง เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนจำคลิป ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะจำคลิปที่ผมเล่นเป็นญี่ปุ่นได้ที่ทำอาชีพคล้ายกันที่เราไปทิ้งนิวเคลียร์ในอเมริกา ผมไปใช้วิธีนั่นแหละ โอเคทุกอย่างได้เข้าที่แล้ว เดี๋ยวก็ให้เมเซ่ เตรียมแผนด้วยอย่าลืม โอเคเกมมันช้าผมขี้เกียจแล้วไปเลย โอเคอิเธิโอเปียไปแล้ว เราก็จะทำการทำเป็นหุ่นเชิดแล้วกันเพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับทำ achievement นี้นะ ก็พับเพชรดอน เส้นนี้ถึงเวลาที่เราทำตามแผนของเราแล้ว ก็ เราก็ทำการขอเยอรมนี ขอเข้าไปเดินเล่น แล้วก็ทำในสิ่งเล็กที่เรียกว่า โจมตีขึ้นชายฝั่ง ตรงนั้นเรียบร้อยเราก็จะลงมาที่Dutch East Indies หาเรื่องสงครามใส่ตรงนี้ เดี๋ยวหนึ่งรอให้ผ่านวันก่อน Justify Wago แล้วก็ ตรงนี้เปิดออกมาแต่ว่าเราทำเน้นอุตสาหกรรมดีกว่า แล้วก็เตรียมพร้อมทหารให้ทุกคนให้พร้อม เราก็ได้ EXP นายพลจากสงครามเอธิโอเปียมาพอสมควรเลยได้ Infantry Expert มา ก็ใช้ให้คุ้มซะ ผมคิดอีกทีเนี่ยผมคิดว่าผมกลับไปเปิดตัว AI ตามประวัติศาสตร์น่าจะดีกว่านะ ทำไมถึงมาเกมนี้วะ เรื่องสงครามเรียบร้อย มีเรือในตรงนี้เรียบร้อยพร้อมบุกเสมอ ก็ประกาศสงครามใส่เนเธอร์แลนด์ ตัวฝั่งอังกฤษน่าจะมา เพราะว่าตัว World Tension ยังไม่ถึง ก็เริ่ม โอเคไปอยู่ เรียกมันส่งของมา ขอบคุณครับ แต่ผมคิดดูอีกทีแล้วความจริงเราก็จากตรงนี้เนี่ยบุกอังกฤษกับฝรั่งเศสต่อเลยก็ได้นะ จะได้ป้องกันไม่ให้อเมริกาเข้ากับพันธมิตรด้วยกันไว้ก่อน ไม่รู้สิ เรียบร้อย ก็จัดการยึดทั้งเนเธอร์แลนด์ไปเลย แล้วก็ส่วนของ อีสต์อินดี้เนี่ย ตอนแรกผมกะว่าเราจะทำเป็นหุ่นเชิดนะ แต่ว่า ผมนึกได้ว่าญี่ปุ่นมันมีโฟกัสที่จะบุกตัวของอีสต์อินดี้ไง ผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงว่าเราต้องสู้กับญี่ปุ่นไหม ก็ปล่อยให้อิสระไป ให้ไปสู้กับญี่ปุ่นเอง ก็คิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โดนตัน โอเค ถึงตรงนี้ผมนึกก่อนนะ ถ้าเราสู้กับอังกฤษเลยเนี่ย เราก็จะได้ น่าจะสู้ง่ายอยู่นะ เพราะว่าเราก็ ถ้าเราสู้กับอังกฤษตอนนี้เลยเนี่ย อาจจะสู้ไหว แต่ว่ากองทัพเรืออังกฤษ ถ้าเกิดใช้วิธีเดียวกันคงไม่มีปัญหานะ แต่ว่า ความจริงถ้าเกิดมีตัวของเรือทิ้งระเบิด ไม่เรือทิ้งระเบิด เครื่องบินทิ้งระเบิดทางทะเลเนี่ย น่าจะจม เรือหลวงอังกฤษได้สักลำ จะได้ acheivement อีกอันหนึ่งด้วย แต่ว่าผมได้สร้างเครื่องบินนั้นไว้ ตอนนี้เป้าหมายสงครามใส่มาเลเรียร้อยแล้ว ประกาศสงครามใส่ อังกฤษ ผมเลื่อนกดอยู่ตรงนี้เดียว โอเค น่าจะไม่มีปัญหา ผมมองว่า โอเค กำลังออกเดินทางอยู่ น่าจะสบายๆ ดูจากสภาพแล้ว landing ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ โอเค เยี่ยม ไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอให้ขึ้นฝั่งเดียวแล้วก็เราบุก แล้วก็เคลียร์เกาะอังกฤษเรียบร้อย ความจริงเนี่ยมันสั้นนิดเดียวนะสงครามอะประมาณเดือน 2 เดือนครึ่งอะ แต่ว่าอันนี้คอมผมช้าได้เกมมันเลยครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จ นั่งลุ้นอยู่ไม่เสร็จ เราก็จะทำการยึดตัวของเกาะอังกฤษทั้งหมด ไม่ยึดสิทำหุ่นเชิด เราก็จะทำหุ่นเชิดของ อินเดีย แล้วก็ตัวของ อันนี้ไม่ใช่ ไซปัดไม่ใช่ เอ๊ะความจริงเรายึดทั้งหมดเลยก็ได้นะ นึกก่อน ทุกออสเตทแล้วก็ ปล่อย พื้นที่เกาะอังกฤษไว้ก่อน แล้วก็ทำหุ่นเชิด ปึ๊บ โอเคแค่นี้เราก็ฟรีๆ เรียบร้อย คราวนี้เราก็ไปจัดการกับ ความจริงตรงไปจัดการอเมริกาเลยก็ได้นะแต่ว่า จัดการฝรั่งเศสก่อนก็ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆโอเคเราก็ยึดอัลบาเนียเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวสำหรับการบุกยูโกสลาเวียอยู่เรื่องสงครามเพราะว่าทำโฟกัสอ้างกรรมสิทธิ์เรียบร้อย ก็ยูโกสลาเวียเนี่ยก็จะมี อ้าวฝรั่งเศสเอ๊ะไม่ใช่ฝรั่งเศสกำลังตีเนี่ย ฮะ โอเคฝรั่งเศสการันตีโรมาเนียที่กำลังการันตี ยูโกสลาเวียอยู่น่าได้ไม่มีปัญหา แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการบุกตัวของ ยูโกสลาเวียได้แล้วก็ฝรั่งเศสด้วย ก็ผมมีเตรียมพร้อมแล้วก็ส่ง ผมก็มีเตรียมพร้อมเอาทหารไปยืนที่เกาะอังกฤษเรียบร้อยก็ถ้าเกิดโชคดีเนี่ยก็จะ land บนนอร์มันดีแล้วก็บุกเข้าปารีสได้สบายๆรถถังตอนนี้พูดถึงรถถังพวกหน่วยทหารเนี่ย ก็เนื่องจาก DLC ใหม่มาผมแทบไม่ได้เล่นเลยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมกำลังทำอะไรอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้รถถังสำหรับตัวของเขาเรียกว่าอะไรอันนี้รถถังเบาสำหรับเน้นโจมตีพวกฐานราบนะก็ใช้ตัวของ close support กันจะได้เพิ่ม soft attack แล้วก็ตัวฐานราบผมก็จัดแนวหน้า 21 ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองสลับตัวของปืนใหญ่กับคน แล้วก็หน่วยรถถังผมยังไม่ได้แก้รู้สึกทำเป้าหมายสงครามเสร็จเรียบร้อยปัญหาเพิ่มมานิดนึงเนี่ยก็คือตัวของแคนาดาเนี่ยก็มาการันตีตัวยูโกสลาเวียด้วย ซึ่งผมก็เสียดายนิดนึงนะเพราะว่าเรามีที่ที่พร้อมบุกตัวของแคนาดาแต่ว่าผมไม่มีฐานมากพออีกกันก็คงต้องปล่อยไปก่อน แต่ว่าที่ผมกลัวเนี่ยก็คือแคนาดาเนี่ยโดนการันตีโดยอเมริกาผมไม่รู้ว่ามันจะ chain reaction ไหม ถ้าเกิดอเมริกาเข้ามาตอนนี้ผมอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่า ถึงเวลาสนุก ผมควรอัปเกรด ตรงนี้ด้วยดีกว่า ตรงไหนแล้ว อันนี้อัปเกรดแล้วโอเค เดี๋ยวลืมอัปเกรดทางรถไฟ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฝรั่งเศสเข้าร่วมอ่ะ โอเคแคนาดาเรียกฝรั่งเศสเข้ามา พลาดแล้วเพื่อน มาแล้วมึง โอเคฝรั่งเศสร่วงเรียบร้อย ต่อไปก็เหลือแต่ฝั่งขวายูโกสลาเวีย แต่ว่าถ้าเกิดเราจัดการแคนาดาได้เลยเนี่ยเราชนะเลย แคนาดานี่ลำบากหน่อยเพราะว่าต้องข้ามทะเลไปแต่ว่า ถ้าเกิดระหว่างที่เราไปแคนาดาเนี่ยไม่มีประเทศไหนกลายเป็นมหาอำนาจอีกก็คงจะ ไม่เป็นปัญหา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว เอาพวกที่อยู่ในฝรั่งเศสไปแล้วกันมันจะได้ใกล้กว่า จากตรงนี้ไป นี่ ความจริงผมก็ชอบมากเลยนะที่แทนที่ทหารโรมาเนียเนี่ยแทนจะไปช่วยยูโกสลาเวียแต่ไปช่วยฝรั่งเศสบุกแอฟริกา ก็ตัดข้ามมาตอนที่เรามาถึงอีกฝั่งแล้ว คงไม่มีใครอยากเห็นผมนั่งพาทหารเดินข้ามป่าน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เหลือแค่เป็น cover แล้วเราก็จะชนะสงคราม กับตัวของฝั่งพันธมิตร หวังว่าคงไม่มีใครจะมีมหาอำนาจขึ้นมานะ ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดตอนเขายึดได้แต่ว่า ผมไม่ได้เขายึดเป็น cover นะเดินไปยึดพื้นที่ทุนด้างนั้นแทนแล้วได้เฉย ก็ ผมอยากยึดทั้งหมดอยู่นะแต่ว่าตัวของฐานกำลังพลเราเริ่มไม่เหลือพอสำหรับยืนคุมแล้วเราก็จะขุนเชิดแทน แต่ว่าเราจะยึดโรมาเนีย ต่อไปเราก็จะบุกอเมริกาเลยแต่ว่า ตอนนี้ทำโฟกัสของกรีซเสร็จก่อนแล้วค่อยบุก ก็เดี๋ยวเราต้องบุกตรงนี้ และกรีซก็เรียบร้อยไป ยึดให้หมด เยี่ยม โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็เหลือแค่จัดการอเมริกาแล้วก็สบายใจ อีกสักพักหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ตอนนี้อเมริกาเนี่ยพร้อมสงครามแหละเพราะว่าฐานได้เยอะแล้วครับตอนนี้ อิตาลีเราน่าจะพร้อมแหละก็หาเรื่องสงครามเต็มพร้อมเลย แล้วก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากเดี๋ยวย้ายฝั่งที่อยู่ยุโรปมา เยอรมนีก็ทำหมายสงครามใส่โซเวียต ดูซิว่าจะประกาศไหม ก็เท่าที่อ่านแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมต้องการที่จะอัปเกรดจากอิตาลีเป็นจักรวรรดิโรมันผมต้องไปยึดตั้งแต่โปรตุเกสถึงอิรัก แล้วก็รวมถึงพื้นที่บางส่วนที่เยอรมนียึดไปแล้วด้วยอย่างไทโรกับตัวของลักเซมเบิร์ก ก็อาจจะต้องสู้กับเยอรมนีสุดท้ายแหละแต่ว่าตอนนี้ผมดูก่อนว่า เยอรมันจะสู้กับโซเวียตไหมเพราะว่าผมจะเข้าโดดเข้ากับมันจะโดดเข้าไปร่วมวงด้วยตอนนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าทหารอิตาลีเนี่ยหายไปไหนหมดไม่รู้ ก็คือว่า ทหารผมเนี่ยเขาสู้เหนื่อยมากแล้วสู้ทั้งฝรั่งเศสสเปนดูสิไปสู้ทั้งอเมริกาไม่ได้ ผมเลยส่งพวกเขาเนี่ยไปลาพักร้อนอยู่ที่นางาซากิกัน ตอนนี้เยอรมันก็กำลังรบกับโซเวียตอยู่ก็คิดว่า เยอรมันนี่ก็โดนสาหัส ไปพอสมควร ผมก็ทำเป้าหมายสงครามใส่เยอรมันเสร็จแล้ว ก็ประกาศสงครามทันที ปุ๊บ ก็จริงเนี่ยผมก็อยากได้ตัวของรถไฟปืนใหญ่ก่อนที่จะสู้กับเยอรมันแต่ว่าไม่ทันละ ต้องตอนนี้แหละไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโซเวียตแพ้แต่ว่าเครื่องบินเราน่าจะพอสำหรับการชดเชยกัน ผมก็เชื่อว่าทหารของผมเนี่ยน่าจะสู้เยอรมันได้หลังจากที่ไปลาพักร้อนในไม่เพียงที่ญี่ปุ่น แต่รวมถึงจีนด้วย แม่เจ้า เดี๋ยวนะโซเวียต อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วก็เรียบร้อย เยอรมัน ไม่ใช่ว่าเราบุกวาโซเธอเป็นโซเวียตขึ้นมาแทน โอเค ก็ที่ผมต้องการก็จะมีตรงพื้นที่เบลเยียมแล้วก็ลักเซมเบิร์ก ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย ก็ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นตัว โปรตุเกสตุรกี แล้วก็อิรักสามประเทศ ง่ายเดียวพวกนี้ แต่ว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย ทำไมต้องปล่อยฮินเดอร์พอมเบิร์ออกมา ทำไม แล้วทำไมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมโปแลนด์อยู่นี้เนี่ยเดี๋ยว โซเวียตก็กำลังบุกอิหร่านอยู่แล้วก็อิหร่านก็กลายเป็นหัวหน้าอักษะชวนผมเข้ากับอักษะอีกรอบหนึ่ง ก็ ยังไงก็เหลือโซเวียตอยู่แล้วแหละที่เป็นศัตรูหลักของเราก็ลุยเลยกัน เข้าอักษะ แล้วก็ เข้าสงคราม โซเวียตน่าจะอ่อนกว่าเยอรมันนะเพราะว่ายังไงก็เยอรมันสู้โซเวียตได้ เราก็สู้โซเวียตได้อยู่แล้ว ก็บุกโซเวียต ไม่มีอะไรโชว์มากนอกจากเราบุกโซเวียตยับนะ ก็ตอนนี้ใกล้จะเรียบร้อยแล้วมั้งเหลือแค่ 1% อิรักเนี่ยผมยึดได้เลยแต่ว่าตัว เม็กซิโกมาการันตีอิรักไว้แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยผมไม่มีใครอยู่ฝั่งนู้นเลยก็ต้องรอ ความจริงผมก็ควรใช้ spy มาสร้างรัฐบาลหุ่นเชิดนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้สร้าง สวยงาม แต่ว่าเรายังไม่เสร็จเพราะเราต้องรอนิวเคลียร์อยู่แล้วก็ ยังมีอิรักให้จัดการด้วย นะก็พร้อมแล้ว ยึดอิรักเรียบร้อย ก็น่าจะกดนี้ได้แล้วมั้ง มาแล้วครับ ทำให้ความฝันของจักรวรรดิโรมันเป็นจริงได้ เหนื่อยไม่มีแรง ไม่มีแรงดีใจแล้วเหนื่อย โอเคจักรวรรดิโรมัน ใช่ ได้ <laughs> ได้หมวกใหม่แล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็นออกัสตัสมุสโสลินี ผมเพิ่งไปเห็นกันว่ามี DLC ตัวใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็น DLC ที่จะมี focus tree ของตัวอิตาลีแล้วก็อิธิโอเปีย ก็เดี๋ยวรอออกมาค่อยดูว่าจะเล่นใหม่รอบไหม กระโดดข้ามมาตอนที่เราสร้างระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ปล่อยอเมริกาเรียบร้อยแล้ว มันความจริง มัน ระหว่างขั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็แค่ไปยึดพื้นที่เพิ่มเติม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ต้องเหลือแค่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ลอสแองเจลิส ซึ่งก็ต้องมี Air Security ปึ๊บ ใส่เข้าไป แล้วก็เรียบร้อยไปสำหรับ achievement ยาวนานมาก แล้วก็มันจะมี achievement เลยอันหนึ่งที่ผมอยากทำไม่สิสองอัน อันหนึงจะเป็นสร้างตัวของรางรถไฟในอิตาลี ทุกอัน สร้างรางรถไฟทุกรัฐของอิตาลี แล้วก็สร้างตัวของรถไฟจากจิบรอลตาร์ไปยังสิงคโปร์ ก็จัดไปครับผม ก็ลองดูว่า ตัวนี้เสร็จแล้วจะได้ achievement ที่สร้างอิตาลีไหม แล้วก็ของสิงคโปร์จะ จากสิงคโปร์ไป <laughs> จิบรอลตาร์ผมคิดว่าแค่เชื่อมรางรถไฟให้ถึงนั้นก็พอไม่ต้องสร้างใหม่หมดเลย ลองดูว่าได้ไหม เรียบร้อย สร้างรถไฟจากกิบรอลตาร์ไปสิงคโปร์ รอบยูเรเซีย วิ่งรอบยูเรเซียใน 80 วัน แล้วก็ที่เหลือก็คือสร้าง รถไฟในตัวของอิตาลี คิดว่าน่าจะครบแล้วนะเพราะว่าผมไปไล่ทุกจังหวัดแล้ว เอ้ยทุกรัฐแหละ ก็มันเหลือลอมบาร์ดี้อันสุดท้าย Last Railway in อ๋อ South Tyrol โอเค ไปดูผิดที่ South Tyrol ที่ไหนวะ ไทโรที่นี่ ตรงนี้เนาะ นี่ โอเคเนี่ยได้ละ ก็นี้ผมคิดว่าเป็นเวลาควรที่เราจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว อันนี้ผมเป็นเคอร์ดิสถานอยู่เพราะว่าผมไป เปลี่ยนตัวประเทศกลายเป็นปล่อยเคอร์ดิสถานออกมา แล้วก็เล่นเป็นเคอร์ดิสถานเพื่อเอา achievement อีกอันหนึ่งด้วย แต่ยังไงเนี่ยคลิปนี้ผมคิดว่าเราคงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยแล้วก็อยากเห็นผมเล่นทำ achievement อีก อยากเห็นผมเล่น Hearts of Iron 4 อีกเนี่ย ก็สามารถกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ Subscribe ช่องได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ